สรุปผลการดำเนินงานสกรระดับอำเภอกลุ่มโซนภูผาแดงประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 สกรระดับอำเภอเปือยน้อย วันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเปือยน้อย นำโดยนางสาวตติยาพร โพธราช ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเปือยน้อย พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 เพื่อชี้แจงแนวทางการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับณสกร ระดับตำบลขามป้อม สกร ระดับตำบลวังม่วง สกร ระดับตำบลเปือยน้อย และสกร ระดับตำบลสะแก้ว วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 สกร ระดับอำเภอเปือยน้อย นำโดยนางสาวตติยาพร โพธราช ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเปือยน้อย พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ กับหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว และโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนณโรงเรียนบ้านโกน้อย ตำบลขามป้อม อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายประจวบ รักแพทย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี สกร ระดับอำเภอชนบท วันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท นำโดยนางสาวภรพัฒน์ บุญจันทร์ ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะครู สกรระดับอำเภอชนบท ดำเนินการจัดโครงการปรับพื้นฐานก่อนเรียนสำหรับนักศึกษา สกรระดับอำเภอชนบท โดยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มโซน ดังนี้ กลุ่มโซนสายน้ำ ประกอบด้วย สกรระดับตำบลชนบท สกรระดับตำบลกุดเพียขอม สกรระดับตำบลโนนพยอม และสกรระดับตำบลศรีบุญเรือง โดยดำเนินการจัดกิจกรรมณห้องประชุม สกรระดับอำเภอชนบท และกลุ่มโซนสายป่า ประกอบด้วย สกรระดับตำบลบ้านแท่น สกรระดับตำบลป่อแดง สกรระดับตำบลห้วยแก่ และสกรระดับตำบลวังแสง โดยดำเนินการจัดกิจกรรมณสกรระดับตำบลบ้านแท่น วันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท นำโดยนางสาวพรพัฒน์ บุญจันทร์ ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกิจกรรมทำบุญสำนักงาน เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล และสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน ในการนี้ได้นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ พรมน้ำมนต์ ถวายภัตตาหารเพลและเครื่องสังฆทานแด่พระสงฆ์จำนวน 5 รูป ณ ห้องประชุม สกรระดับอำเภอชนบท สกร ระดับอำเภอมัญจาคีรี วันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวพัตริน จานโพ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอมัญจาคีรี มอบหมายให้ นายสมบูรณ์ยุทธชัย ตำแหน่งครู พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมต้อนรับการศึกษาดูงานด้าน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจากสกรระดับอำเภอโคกโพชัย เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการประเมินสถานศึกษาพอเพียงเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ณ สกรระดับอำเภอมัญจาคีรี วันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ดร.สนิท อาสาธง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอมัญจาคีรี พร้อมพบปะและมอบแนวทางในการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยมีนางสาวพัตริน จานโพ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอมัญจาคีรี พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้การต้อนรับ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอมัญจาคีรี สกร ระดับอำเภอบ้านไผ่ วันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านไผ่ นำโดยนางสาวอุบลศรีหา ผู้อำนวยการสถานศึกษาพร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร จัดกิจกรรม Big Cleaning Day สสางสะอาดสะดวก สุขลักษณะ สร้างนิสัย บริเวณสถานศึกษา ห้องสมุดประชาชนและสกร ระดับตำบล เพื่อสร้างพื้นฐานความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ และเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการและการทำงานยิ่งขึ้น วันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านไผ่ นำโดยนางสาวอุบลศรีหา ผู้อำนวยการสถานศึกษา ร่วมเป็นเกียรติในโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว ปีที่ 25 พุทธศักราช 2567 โดยคาราวาน ผ้าห่มผืนเขียว บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น สกร ระดับอำเภอโคกโพชัย วันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกโพชัย นำโดยนางสาวมณินทร์ จำปาศรี ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกโพชัย พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกรระดับอำเภอโคกโพชัย จัดกิจกรรม Big Cleaning Day สสางสะอาดสะดวก สุขลักษณะ สร้างนิสัย บริเวณสถานศึกษา ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ห้องสมุดประชาชน และพื้นที่บริเวณรอบอาคาร สกรระดับอำเภอโคกโพชัย เพื่อสร้างพื้นฐานความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษา และแหล่งเรียนรู้ และเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการและการทำงานยิ่งขึ้น วันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 นำโดย นางสาวมนินทร์ จำปาสีครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกโพชัย พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกรระดับอำเภอโคกโพชัย ให้การต้อนรับ ดรสนิท อาสาธง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกโพชัย และห้องสมุดประชาชนอำเภอโคกโพชัย พร้อมพบปะและมอบแนวทางในการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกโพชัย และนี่คือสรุปผลการดำเนินงาน สกรระดับอำเภอกลุ่มโซนภูผาแดง ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ขอขอบคุณครับ